บพี่เสื้อขาว
To the game.
นั่งครับนั่ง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  นั่งครับนั่งนั่งนั่งใครเล่นบ้างนั่งให้หมดเลย
Couldn't stay away. Ready to go again?
มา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 พร้อมพร้อมเอาตังค์มาให้กินเอาตังค์มาแจก
Couldn't stay away.
เฮ้ย
500,000นะพี่500,000
<coughs> 10 ล้าน
ฮะ
อุ้ย
แอบดูไพ่ผมมาเนี่ยซ้ายมือนี่
ฮะ
แอบดูไพ่เหรอ
สืบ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 
ใช่
โอ้ยอย่าไปส่งซิกให้เพื่อนนะข้างหลังอะ
ไพ่พี่มี7กับ9เนี่ยไพ่พี่อะ
เฮ้ย เพื่อน
อ๋อมี12ครับ12
เฮ้ย
โอ้โห
อ่าอะไร
สกิดใหญ่เลยดิ
ไปเอาดูก่อนเลย
สะกิดใหญ่เลยอ่ะ คอดีครับ
โอ้โห โดนแดกแล้วอ่ะ
โอ้ย ไพ่อะไรนี่
ให้อะไรมันเนี่ย
พี่หัวเหลืองเนี่ยอิ่มแล้วไหมเนี่ย โอ้โหเหี้ย
ให้อะไรวะเนี่ย โอ้ย
โอ้โห
กินเต็มกินเต็มกินเต็ม
เพื่อน โอ้
กินเต็มกินเต็มกินเต็ม
เรียบร้อย
โอ้ยเยอะ
สวย สวยครับสวย 2 ล้านเอาดี
You won't be counting.
อู2M ผมไปแล้วผมลุกแล้วอิ่มอิ่ม
Game happy.
โหลครับโหลครับ
Thank
ว่า 200,000 แล้วพี่
โหลโหลโหลคนนี้ผมให้200,000มานี่มานี่มานี่ผมให้
ผมเหลือ200,000สุดท้ายอ่ะ200,000ได้ไหม
ใจดีใจเลยพี่ ผมสอนช่วยลุ้นเมื่อกี้อะใช่ไหมล่ะ
เฮีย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 
ไม่ต้องเขาหรอกคนนี้เขาดู
50,000 50,000เฮีย
ผม
ปักปัง
596ครับพี่
อะไรตัวอะไร
นะครับเฮีย
นู่นน่ะนู่นน่ะแบ่งแบ่งแบ่งกับเพื่อนเราเอาเมื่อกี้ดวงเพื่อนเราช่วย
โอ้โห
ดูอ่ะ